โจมตีบนผีเปรต คลิปนี้มีคำหยาบคายนะครับสำหรับใครที่รับคำหยาบไม่ได้นะครับไปดูคลิปอื่นนะฮะคลิปอื่นก็หยาบนี่หว่าสำหรับใครที่อยากได้วาร์ป ไอ จี กับ Facebook ส่วนตัวนะครับกด Subscribe ให้ถึง สองแสน sub นะครับเดี๋ยวมาแจกวาร์ปปะไปดูคลิป ฮะ นี่นายแอบกินมาม่าตอนคืนใช่ไหมเนี่ย คอนนี่ทรงแบบนายเนี่ยไม่น่ากินมาม่าตอนตีสามเลยอ่ะรู้ไหมว่ามันผิดศีลน่ะเมื่อคืนนี้ฉันไม่ได้กินมาม่าของนายซะหน่อย นี่แกพูดโกหกทำไมวะเนี่ยคอนนี่ไอเด็กเวรมึงบวชอยู่นะบวชพ่อนี่สัตว์ แล้วเมื่อคืนนี้เงาหัวกินเกรียนหัวโล้นๆแบบนี้ใครกันล่ะ
มันไม่ได้กินหรอกนะ เมื่อคืนนี้มันช่วยตัวเองอยู่น่ะ
ฮะใช่ฉันยืนยันได้ ฉันก็นั่งชักว่าวอยู่กับมันน่ะ อุ๊ยเขินจังเลยไม่น่าบอกโทมัสสบายตัวเลยสิ
บอกเลยว่าหำคอนนี่กับหำโทมัส
มันแบบใหญ่แบบมากๆเลยนะ
อะไรเป็นอะไรเมื่อคืนเธอไม่ได้เบ็ดเหรอ
ถ้าเมื่อคืนคอนนี่ไม่ได้กินไปแล้วก็แล้วใครมันกินมาม่าของฉันไปวะเนี่ยหงุดหงิดเว้ย
ฉันกินเอง
ไอ้เชี่ยอ้า อ้า นี่มันประกาศสงครามชัดๆเอาละศึกแย่งชิงมาม่าเกิดขึ้นแล้วทุกคน เอามาม่าต้มยำกุ้งของฉันคืนมานะไอ้บ้าเอ้ย อี โย่ ขายมาม่าออกมานะเว้ย มาม่า ฮะ มาม่าล่องหน เอเลนเป็นไงบ้างได้มาม่าคืนไหมไม่ใช่เอเรน พิสเดิร์ดเยเกอร์ต่างหากเล่ายังจะห่วงชื่ออีกไอ้เปรต
จากที่ฟังรายงานมา เอเรนได้บอกว่ามาม่าของเขาถูกไททันกินไป ทหารที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าเป็นตายยังไงก็ต้องตามไททันตัวนั้นกลับมาให้ได้ หัวขโมยจะต้องไม่มีที่ยืนบนสังคมนี้ หากจับตัวได้แล้วให้ตัดหำมันทันที ทุกคนเข้าใจหรือเปล่า อะไรนะ ไปจับไททันมา
อะไรเนี่ยไททันมันมีหำที่ไหน ใครจะทำก็ทำโอ้ย
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
อย่ามาขวางไททันมา จะไปไหนไปซื้อมาม่าที่เซเว่นจะได้ไม่ต้องสู้กับไททันพูดอะไรออกมาน่ะ ที่นี่น่ะมันไม่มีเซเว่นหรอกนะหนานี้